สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตั้มเกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่ครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมมา ปุ๋ยหมักอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยหมักชนิดนี้ผมเคยทำมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ใช้วัตถุดิบก็จะมี ผมใช้ขี้หมูแกลบขี้หมูที่มันปนแกลบมาแล้วก็ อันที่สองใช้ขี้วัว แล้วก็ใช้มูลค้างคาวขี้ค้างคาว อัตราส่วนที่ ใช้นะครับ งวดนี้ ใช้ ขี้วัวยี่สิบกิโล แล้วก็ขี้หมูยี่สิบกิโลก็หนึ่งกับอย่างละหนึ่งกระสอบนั่นแหละ แต่ว่ามาใช้มูลค้างคาวหรือขี้ค้างคาวเนี่ย ใช้ห้ากิโล นะครับห้ากิโลเพราะว่ามูลค้างคาวนี่ มันแพง แล้วก็หายากก็ใช้น้อยนิดนึง สาเหตุที่มาทำรอบที่สองทำรอบที่สอง เอ่อเพราะว่า มันใช้ดีครับท่านผู้ชม ผมทำเสร็จแล้วเนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยผมทำไป หนึ่งกระบะใหญ่อย่างเนี้ย นะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ สามสี่ กระสอบ กระสอบเล็กอย่างนี้ครับท่านผู้ชมก็เหลือสามกระสอบสี่กระสอบ งวดนี้ก็มาทำเพิ่มอีก เพราะว่าเอาไปใช้แล้วมันเห็นผล เอาไปใส่ผักผักก็งามงามไว ใบอวบใบใหญ่ นะครับกรอบหวานอร่อย แล้วก็รวมมาถึงผมเอาไปใช้เกี่ยวกับใส่กล้วย นะต้นกล้วยกล้วย ไข่กล้วยหอมกล้วยน้ำว้า เอาไปใส่พวกไม้ผลนะใส่เงาะ นะใส่มะนาว ใส่มะม่วงมะม่วงพันเบา นะครับก็ใช้ได้ทั้งไม้ผลแล้วก็ พืชผักนะรวมถึง พวกดอกต่างๆก็ พวกไม้ดอกไม้ประดับก็เอาไปใช้ได้นะครับ พี่น้องท่านใดที่มีพอมีวัตถุดิบนะครับ ขี้วัวนี่หาง่ายขี้วัวขี้ควายขี้แพะขี้ม้าอะไรก็ได้หมดนะครับก็ อันที่สองขี้หมูนะที่หมู นะครับ ถ้าเป็นขี้หมูที่มันปนปนมันปนแกบปนแกลบปนอะไรมานี่มันก็ มันจะเป็นผงดีนะครับมันมันจะละเอียด นะถ้าเป็นขี้หมูดุนๆมันก็จะเป็นก้อนนะครับ ถ้าเราได้อย่างเป็นผงๆมาเนี่ยมันก็จะ เอามาผสมมันง่ายนะไม่ว่าจะเป็นขี้วัวขี้ควายขี้อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเราได้อย่างเป็นผง นะเป็นผง ขี้หมูเป็นผงอะไรพวกเนี้ยเรามาผสมมันจะง่าย สำหรับจุลินทรีย์ที่มาใช้หมักนะวันนี้งวดนี้นะผมใช้แค่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้ในอัตรา ลิตรครึ่งนะลิตรครึ่งต่อน้ำยี่สิบลิตรก็ผสมน้ำก็เอามารดราดกับคลุกเคล้าคลุกเคล้าคลุกเคล้าสักสองสามรอบ ให้มันเข้ากัน มันเข้ากันเสร็จแล้วก็ เอากระสอบมาปิดนะปิด เอาใช้ผ้ากระสอบอะไรมาปิดคลุมไว้ นะหมักไว้งวดนี้หมักไว้แค่สิบห้าวันนะท่านผู้ชมเนี่ย นี่หมักไว้แค่สิบห้าวัน นะครับหมักสิบห้าวัน ครั้งที่แล้วนี่ผมหมักไปเดือนหนึ่ง ก็มีคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ดูตั้งแต่หมักเจ็ดวัน ยี่สิบวันแล้วก็หนึ่งเดือนนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะสำหรับงวดที่แล้วครั้งที่แล้ว แต่งวดเนี้ย ผมหมักแค่สิบห้าวัน นะครับหมักสิบห้าวัน นะสิบห้าวันก็ใช้ได้เลย นะสิบห้าวันแล้วก็เดี๋ยวจะตักใส่กระสอบ นะครับ ตักใส่กระสอบเก็บไว้ นะครับให้มันไปเซตตัว นะอยู่ในกระสอบ ถ้าเราจะนำไปใช้ก็หยิบทีละกระสอบเอาไปใช้มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งกระบะนี้ผมก็จะใช้งานต่อ นะครับใช้งานต่อเพราะว่าเดี๋ยวตักนี่เสร็จใส่กระสอบอะไรเสร็จแล้วก็ กระบะนี้ก็จะมาผสมพวก ไอ้พวกใบกัมปูใบไม้อื่นๆก็จะมาหมักในถุงหมักอีก ถุง ถุงหมักปุ๋ยที่ซื้อมานะครับก็จะมาหมักในนั้นอีกจะมาทดลองในการหมัก พวกใบก้ามปูในถุงนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็พาท่านผู้ชมมาดูปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักอินทรีย์ปุ๋ยหมัก ชีวภาพนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจอยากจะทำใช้ดู ก็ลองไปทำใช้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ มีขี้วัวก็ได้มีขี้ควายก็ได้ขี้แพะขี้ม้าขี้ช้างอะไรก็ได้ นะถ้ามันเป็นก้อนก็ทุบมันป่นๆนิดนึง นะผมใช้ในอัตรายี่สิบ กิโล ขี้วัวป่นขี้วัวแห้งอีกยี่สิบกิโลแล้วก็ ใช้ มูลค้างคาวห้ากิโล นะครับ ท่านผู้ชมอาจจะลดอัตราส่วนลงก็ได้นะครับ อาจจะเป็นอย่างละห้ากิโล แล้วก็ถ้ามี มูลค้างคาวก็ ใส่สักสองกิโลหรือหนึ่งกิโลก็ได้นะครับก็ลองลดอัตราส่วนลองลองไปทำดูนะใครสนใจก็ลองไปทำดูนะครับการหาวัตถุดิบเดี๋ยวนี้ไม่ยากครับท่านผู้ชม นะครับสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ทุกที่มีขายทุกอย่าง นะสะดวกสบายเราไม่ต้อง ขับรถตระเวนหาซื้อนะครับหาซื้อทางออนไลน์ได้เลยนะครับมีขายตั้งแต่หนึ่งกิโลไปจนถึงยี่สิบกิโล ร้อยกิโลอะไรก็ได้หมดนะครับอ่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ